โอ้ เจอง่ายๆเลย เรียบร้อย ให้ซ้ำไหม นี่เลย โอ้ น่าจะโดนแค่นัดเดียว แต่มีฟองอากาศขึ้น ตะกี้ฝนตกหนักมากครับเพื่อนๆฝนเพิ่งจะหยุดชะโดตัวนี้ขึ้นมาสามรอบแล้ว แต่ขึ้นตอนฝนตก ขึ้นเร็วลงเร็วมารอบนี้แกขึ้นช้าๆเห็นเป็นเงาๆอยู่ใต้น้ำผิวน้ำก็ไม่นิ่งด้วย ฝนตก ดีว่าฝนเริ่มหยุด แล้วก็มีแดดออกพอดีเลยมีฟองอากาศขึ้น ไม่น่าจะเหลือแต่จากการยิง น่าจะโดนอยู่นัดหนึ่งแล้วก็จมลงไปตรงนั้นถ้าไม่ตายเนี่ยงมยากเลยนะตัวเนี้ย แกจะขยับแล้วก็ว่ายไปที่อื่นตกลงจะนั่งดูหรือว่าจะลงไปงมเลยดี แต่ถ้าปลาปลาไม่ตายเนี่ย โอกาสเรายิงซ้ำได้เดี๋ยวนั่งรอดูสัก สักห้านาทีแล้วกันถึงจะโดนนัดเดียวแต่ก็หงายท้องเลยนะ แต้มนี้ยิงที่ระยะประมาณห้าสิบเมตรครับ ห่างออกไปอยู่ตรงที่ ที่กอบัวสองกอตรงเนี้ย เกือบจะถึงกอบัวสองกอตรงเนี้ยครับ ประมาณห้าสิบเมตร เป็ดนักล่านั่งสังเกตดูแล้ว ประมาณห้านาทีผ่านไป ไม่เห็น มีการขยับหรือว่าไม่เห็นฟองอากาศเคลื่อนออกด้านข้าง ก็แสดงว่าปลาน่าจะจมอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวลงไปงมกันดูเลยนะครับ โอ้ หลังจากยิงชะโดเสร็จนะครับหันมองมาข้างหลัง เห็นมีปลาช่อนด้วยครับ อ๋อ อ๋อ ปลาเลี้ยงลูก แกมีลูก แกมีลูกอ่อน อ๋ออ๋ออ๋อสองตัว โอ้ นี่ขึ้นลำไว้แล้วนะ สองตัว เกือบเสร็จ อ่า มีจรรยาบรรณหน่อย เป็ดนักล่า เป็ดนักล่าไม่ยิงปลาลูกคอกนะครับ โอเค เอาไว้ให้แกโต สักกิโลหนึ่งค่อยมาเจอกัน อ่ะ ไปงมชะโดดีกว่า เนี่ยหันหน้ามาอย่างเงี้ย โป๊ะ โดนไม่โดนก็หงาย โอเค รอดไป รอดไป โอเค ไปงมชะโดดีกว่า
เป็ดนักล่ามีมีกล้องถ่ายภาพใต้น้ำด้วยนะครับ คลิปเนี้ย ก็เดี๋ยวลงไปงมกันดู น้ำน่าจะลึกทีเดียว
โอ้ เจอง่ายๆเลย โอ้โหสุดยอดสุดยอด โอ้ คลิปนี้เจอกันง่ายๆเลยครับ มันมีฟองอากาศปุดๆอยู่ เป็ดนักล่าก็เลยเอา เอาแท่งสแตนเลสปักลงไปในน้ำเสาไม้ไผ่มันอยู่ตรงโน้น ก็เจอง่ายๆเลย ใช้ถังไอ้เนี่ย ใช้ถังสำรองอากาศโอเค อ่ายังไม่ตายเห็นไหม ยังกระดิกกระดิกอยู่โอเค เออ เอา น่าจะมีเกือบสามโลไป พอพอโดนยิงแล้วแกเปลี่ยนเป็นสีดำนะ ดูสิแกเปลี่ยนเป็นสีดำ ยิงมาสามตัวแล้วปลาเป็นตัวสีขาว แต่ว่าพอโดนยิงเสร็จก็เปลี่ยนเป็นสีดำ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเอาไปขึ้นตาชั่งด้วย ดูซิว่าโดนตรงไหนจะหนักกี่โลดี ตัวนี้น่าจะเกือบสามโลโอเค
มาดูภาพชะโดตัวนี้กันใกล้ๆนะครับ ปลาจังหวะหันข้าง เป็ดนักล่ากดไปสองเม็ด แต่ว่ามีรอยกระสุนแค่รอยเดียวแล้วก็ รอยกระสุนเนี่ย
เล็งตรงที่ต้นคอ นัดแรกน่าจะไม่โดนแต่ว่าปลา ปลาหันหลบ แล้วมาโดนนัดที่สองจากการ สันนิษฐาน กระสุนวิ่งผ่านเข้าไป ลึกอยู่ประมาณยี่สิบเซน ตรงนี้เลย มาโดนตรงกลางสันหลังตรงต้นคอนี่เลยนี่เลยรอยกระสุนเสียบเข้าไปลึกขนาดนี้เลย โอ้โห ไม่มีรอยขาออกมีแต่รอยขาเข้านัดเดียวแล้วก็รูใหญ่ด้วยกระสุนน่าจะจะกระทบผิวน้ำก่อนด้วย นัดที่สอง แล้วก็เข้าไปลึกขนาดนี้เลย เนี่ย โอ้โห เรียกว่ายิงได้แบบฟุกๆเลยนะตัวเนี้ย เออ ยิงโดนกลางลำตัวก็ตายได้ มามาดูกันว่าหนักเท่าไหร่ ชะโดยิงฟุกๆตัวเนี้ย โดนแบบฟุกๆชะโดตัวนี้ นี่เลย สามกิโลสองขีด อ๋อ โอเคโอเค ชะโดยิงแบบฟุกๆครับยิงโดนแบบฟุกๆสามกิโลสองขีดโอเค วันนี้เห็นตัวเดียวนะครับฝนตกแล้วก็เพิ่งจะหยุดเป็ดนักล่านั่งอยู่ใต้หลังคาก็ไม่ได้เปียกฝนอะไรมาก ขึ้นสามรอบสี่รอบชะโดตัวเนี้ย แกขึ้นมาจิบเร็วลงเร็วแต่ว่าดอกนี้แกขึ้นมาวนวนวนก่อน ก็ได้จังหวะเล็งค้างไว้แต่ว่าหันข้าง โอเค ยังไงก็ได้แต้มครับ ยิงแบบฟุกฟลุกครับแต้มนี้ <laughs> นะคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็กด ไลค์อยากจะให้เพื่อนดูก็กดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามครับกดติดตามช่องเป็ดนักล่าครับ ยังมีคลิปแบบนี้ให้ดูกันอีกเยอะเพราะว่าฝนเพิ่งจะตกนะครับน้ำเพิ่งจะเริ่มขึ้น คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ